สวัสดีครับนี่คือวัตถุมงคลหรือว่าเหรียญของหลวงปู่ศิลา สิริจันโทนะครับนี่คือยุคต้นนะฮะยุคต้นก็คือ พระปีลึกของหลวงปู่ศิลานะครับก็คือ ปัจจุบันนี้วัตถุมงคลหลวงปู่ศิลาเนี่ย200กว่ารุ่นนะครับ นี่คือยุคต้นก็คือ เราจะเรียกรุ่น1ถึงรุ่น9ว่ายุคต้นนะครับ ส่วนยุคแรกเนี่ยจะเป็นลักษณะของพระผงปลดพิมพ์นะยุคแรกก็คือก่อนเหรียญนะครับ ก่อนเหรียญก็จะ มีเนื้อหาของมูลค่ามากนะ คือยุคแรกเนี่ย มูลค่าเขาเหยียบแสนหมด ทุกรุ่นนะฮะทุกพิมพ์เลยนะครับอย่างสมเด็จ รัศมีรังสีก็แสนกว่านะครับ ส่วนยุคต้นเนี่ยก็จะว่าไปตามเนื้อแล้วก็ตามรุ่นนะครับอย่างไตรมาสถ้าเป็นเนื้อเงินลงยาก็400,000นะครับ ถ้าเนื้อทองแดงก็หลัก 2-3 หมื่นตามสภาพนะครับรุ่น2ก็จะอยู่ ในเรท 25,000 เป็นอย่างนั้นไปนะครับก็คือนี่คือวัตถุมงคลหลวงปู่ศิลานะเป็นยุคต้น วันนี้เราจะมาพาพี่ชมรุ่นที่6นะ เหรียญเจริญพรนะครับ เหรียญรุ่นนี้นี่ผมไม่เคยได้ให้รายละเอียดจริงๆสักทีนะครับเนื่องจาก รายละเอียดแล้วก็เรื่องราวเยอะนะครับเรื่องนี้ คือที่มารูปแบบการจัดสร้างแล้วก็ปริมาณ เป็นเหรียญที่สวยมากเลยนะครับแล้วก็ เนื้อทองแดงเนี่ยมีจำนวนเพียง700เหรียญนะครับอันนี้เป็นเนื้อฝาบาทหน้ากากเงิน เลข39นะ2โคตร เป็นเหรียญหน้าตรง ที่ถูกสรรสร้างขึ้นโดยคุณดุกนะครับเมืองร้อยเอ็ด สร้างสรรค์ไว้ค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมนะครับพุทธาภิเษก2วาระเต็มๆนะครับ เหรียญรุ่นนี้ชื่อก็ รูปก็งามนะนามก็ไพเราะนะจริงๆเจริญไปด้วยพรจริงเลยนะ นี่คือ1ใน100เหรียญเท่านั้นครับที่มี ในการจัดสร้างแล้วก็บนพื้นพิภพนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับด้านหน้าเป็นเหรียญหน้าตรง ห้อยประคำนะครับแล้วก็ ด้านบนเขียนเจริญพรด้านล่างเขียนหลวงปู่ศิลาแล้วก็ หินนะ เป็นชื่อฉายาท่านในช่วงเวลานั้น ด้านหลังนะครับก็คือ มีประโยคเขียนไว้ว่า เจริญรุ่งเรืองค้าขายร่ำรวยเงินไหลมาแคล้วคลาดนะครับ แล้วก็ภาษาอังกฤษหลวงปู่มหาศิลาแล้วก็ภาษาจีนนะครับ ภาษาจีนนะฮะ เฉาไฉจิ้นเป่าเนี่ยแปลว่าเงินทองไหลมาเทมานะครับ ค่อนข้างที่จะครบถ้วนนะครับในเรื่องของ รูปแบบการดีไซน์แล้วก็การพุทธาภิเษกพิธีกรรม แล้วก็มูลค่านะเหรียญรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะ เป็น1ใน9รุ่นที่ มีมูลค่าที่ จับต้องได้นะฮะถ้าเกิดเนื้อทองแดง ส่วน อย่างเนื้อฝาบาทหน้ากากเงินก็อยู่ใน หลักหมื่นกว่าบาท 20,000 นะ โดยประมาณเดี๋ยวผมจะพามาดูรายละเอียดนะ เหรียญรุ่นนี้ สวยมากครับมีอนาคตแน่นอนนะรุ่นนี้ ปัจจุบันก็ <laughs> ไม่ใช่ราคาถูกๆนะครับ ซึ่งอนาคตก็จะหนักกว่านี้เยอะนะ number 39 นะครับ สวยสมบูรณ์แบบมาก เหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของ ฮีโร่นะฮะก็คือ ข่าวดังช่วงเวลาหนึ่งก็คือ ทีมหมูป่าอะคาเดมี่นะฮะ มีฮีโร่เกิดขึ้นคือจ่าแซมที่เขาเสียชีวิตในการช่วยเหลือเด็ก 13 คน วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับในสมัยนั้นนะปี 2560 นะ ครึ่งต่อครึ่งนะครับครึ่งหนึ่งของจำนวนสร้างทั้งหมดเนี่ยถูกแจกในงานศพของจ่าแซม นะครับ เป็นเหรียญที่ระลึก คือใครจะไปรู้ว่าปัจจุบันยุคต้นของหลวงปู่นั้น จะมีมูลค่าขนาดนี้ก็ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่เป็นลูกศิษย์จริงๆนะครับที่จะมีวัตถุมงคลลักษณะ แจกทานหรือว่า วาระวันเกิดนะ ก็ ศรัทธาก็ตอบโจทย์ตอบแทนพวกเขาทั้งหมด ด้านหลังเหรียญก็จะเขียนไว้ว่า เนี่ย ยันนะยันด้านหลังเหรียญนะครับ เป็นยันหัวใจพระเจ้านะครับ อิสาวาสุเนี่ยเป็นคาถาของหัวใจอิติปิโสนะครับ ที่เห็นเป็นยันนี้นะ หลวงพ่อคูณก็ท่านก็ชอบใช้นะครับ ด้านล่างเป็นภาษาอังกฤษหลวงปู่มาศิลา วัดท่าประทับนะ101สวยจริงๆนะ นี่คือเหรียญรุ่นที่6นะ เหรียญเจริญพร หนึ่งในจำนวน100เหรียญเท่านั้นนะ ชิ้นงาน rare item เลยครับ รุ่น6ฮะตำนานบ้านท่าประทับ